ที่ 13 ตุลามหาโศก วิปโยคทั่วล่าประชาสยาม แสนอาลัยพระบาทเจ้าทั่วเขตคาม ในพระนามองค์พระสยามมิน ขอพระองค์เสด็จสู่ทิพสถาน ณวิมานสวงสวรรค์บรรเจิดศิลป์เหล่าพสกนิกรทั่วธานิน น้อมรำลึกองค์ภูมินนิรันดร์กาล ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ผู้บริหารและพนักงานบริษัท 2S2P Entertainment จำกัด Hotline Thailand เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง
สวัสดีปีใหม่ค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะปีนี้พุทธศักราช 2560 ปีระกา ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขสมหวังตลอดไปนะคะ และก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริงทางททบ 5 ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เหมือนเดิมค่ะ ที่เปลี่ยนแปลงก็คือเวลาที่พบกันนั้นเร็วขึ้น คือตั้งแต่เวลา 9:30 น.ค่ะช่วงแรกวันนี้นะคะ เรามาเริ่มกันที่ความเคลื่อนไหวละครเรื่องนายร้อยสอยดาว เวอร์ชั่นสอยดาวมาร้อยบ่านำแสดงโดยนางเอกและก็พระเอกน้องใหม่ค่ะ นั่นก็คือน้องดิ้งกมลชนกสมบัติเจริญ และน้องนัทสุพนัทพงพสุดค่ะ พร้อมด้วยนักแสดงน้องใหม่อีกมากมายทีเดียว ภายใต้ผู้จัดและผู้กำกับการแสดงโดยคุณประยูรวงศ์ชื่น ซึ่งก็เป็นผู้กำกับชื่อดังชั้นบรมครูเป็นละครน้ำดีที่สอดแทรกสาระเพื่อเยาวชน ซึ่งเรื่องนี้ก็พร้อมแล้วที่จะออกอากาศทางททบ 5 เรานี่เอง ไปติดตามรายละเอียดในช่วงฮอตไลน์บันเทิงค่ะ
Hotline บันเทิง
สนับสนุนโดย Hilux Revo แกร่งจริง หนึบจริง Superb King of Water โทร 02-117-9898 อีกไม่นานเกินรอค่ะททบ.5 ของเรากำลังจะมีละครยาวให้ได้ติดตามชมกันรับรองว่าสนุกครบเครื่องแน่นอนค่ะกับละครเรื่องนายร้อยสอยดาวเวอร์ชั่นสอยดาวมาร้อยบ่าผลงานการกำกับของอาประยูรวงศ์ชื่นและผู้จัดละครในนามของบริษัทโชอิงจำกัดละครนายร้อยสอยดาวเป็นละครที่ถูกนำมารีเมคใหม่ซึ่งเคยได้รับความนิยมในอดีตออกอากาศทางช่อง7สีนั่นเองค่ะมาคราวนี้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกช่อง 5 พร้อมการันตีความสดใหม่และสนุกสนานกว่าเดิมแน่นอนและได้เหล่านักแสดงหน้าใหม่ค่ะฝีมือเป็นที่น่าจับตามองมาร่วมงานกันอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นดิ้งกมลชนกสมบัติเจริญลูกสาวของอาแอดสุรชัยสมบัติเจริญที่เรื่องนี้อาแอดก็ร่วมแสดงด้วยส่วนพระเอกได้หนุ่มนัทสุพนัทพงษ์พสุดร่วมด้วยนักแสดงมืออาชีพต้อมรัชนีกรแอนกรุณาปิยะตระกูลราชชลิตเฟื่องอารมณ์แวโซราตรีวิทยวัฒน์อรุณภาวิไลสุเทพประยุนพิทักษ์และอีกมากมายร่วมแสดงละครนายร้อยสอยดาวในเวอร์ชันนี้มีการปรับบทใหม่เป็นครั้งแรกที่ดำเนินเรื่องที่มีทั้งทหารและตำรวจเข้ามามีบทบาทในละครนำเสนอเรื่องราวของเด่นดนัยลูกชายจ่าแม้นที่อยากเรียนทางด้านนิเทศศาสตร์แต่ถูกพ่อบังคับให้มาสอบเข้าโรงเรียนเตรียมทหารแม้ว่าพระเอกหนุ่มจะไม่เต็มใจแต่ก็ต้องยอมเพราะไม่อย่างนั้นแล้วพ่อและแม่จะไม่ส่งเสียให้เรียนจนกระทั่งวันที่ประกาศผลสอบทำให้พระเอกหนุ่มของเราได้พบกับเพื่อนใหม่หลายคนทั้งนี้หนุ่มเด่นดนัยได้หลงรักเหมือนดาวน้องสาวของว่องไวไร้มนทินซึ่งเป็นลูกของพลโทสมหมายกับคุณหญิงพิมพกาแต่คุณหญิงพิมพกาไม่ชอบที่ว่องไวเป็นลูกทหารจนๆไม่เพียงเท่านี้ว่องไวก็ยังมีวีรกรรมต่างๆกับเพื่อนเรื่องราวหลากรสจึงได้เกิดขึ้นในค่ายทหารแห่งนี้ต้องรอติดตามชมทางททบ.5 ต้นเดือนมีนาคม 2560 นี้ค่ะ
ขอฝากให้ได้ชมละครเรื่องนี้ซึ่งมีความแตกต่างเป็นเรื่องที่ เราทำตามแนวนโยบายของท่านนายกซึ่งปรารภอยากจะให้ทำละครซึ่งมีความแตกต่างมีความรักชาติศาสนามีความรักสามัคคีเรื่องนี้จะมีความยิ่งใหญ่อีกเรื่องหนึ่งครับซึ่งได้รับการสนับสนุนทั้ง กองทัพบกและตำรวจแห่งชาตินะครับซึ่งได้ อนุเคราะห์ให้ถ่ายทำเรื่องราวของนักเรียนร้อยตำรวจและนักเรียนร้อยจปรนะครับทั้งทหารและตำรวจนะครับเรื่องนี้จะเป็นความยิ่งใหญ่ของสถาบันนะครับจะนำเสนอท่านที่ช่อง 5 ครับขอฝากด้วยครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ปีใหม่นี้นะครับก็หลาย ๆ คนนะครับก็ทำดีเพื่อพ่อหลวงของเรา บางครั้งงานปาร์ตี้อาจจะไม่ค่อยได้เห็นกันนะครับหรือว่าความรื่นเริงลดลงแต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราจะทำความดีร่วมกัน แล้วขอให้ทุกท่านมีความสุขนะครับในปีใหม่ที่จะถึงนี้ สิ่งใด ๆ ที่ไม่ดี ก็ขอให้ทิ้งไว้กับปีเก่าขอให้เริ่มต้นกับสิ่งใหม่ ๆ และขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเลยครับขอบคุณครับ
สวัสดีปีใหม่ 2560 นะคะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุข ประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ เจอคนดีๆ มีกัลยาณมิตรดีๆ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ปีนี้นะคะอยากจะขอเชิญชวนให้คุณผู้ชมค่ะ ร่วมทำบุญนะคะ แล้วก็นั่งสมาธิเจริญศีลภาวนานะคะ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ ที่สำคัญถ้าอยากมีความสุขทุกวันนะคะ ก็อย่าลืมกดเบอร์ 1 ดูทีวี 5 HD1 แน่นอนว่าจะได้รับสาระความบันเทิงเน้นๆล้วนๆมีความสุขแน่นอนค่ะ
Hotline Thailand.